วงในไขข้อสงสัย เพลงกวิตาปมหย่าสามี หลังกวาง AB Normal เซอร์ไพรส์เปิดตัวหวาน เปิดตัวหวานฉ่ำต้อนรับเดือนแห่งความรักกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มกวาง AB Normal ที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ลงใน อินสตาแกรม อวดรูปคู่กับสาวคนสวย ขณะยืนชิลอยู่ริมทะเล พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า แหมเล่นตัวเองก่อน เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ คืออดีตนางเอกสาวชื่อดัง เพลงภัตตพร หรือชื่อเดิมคือ เพลงกวิตา ลูกสาวของนักแสดงผู้ล่วงลับ อ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์ ท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนๆ ต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันยกใหญ่ แต่อีกมุมหนึ่งก็มีบางส่วนแอบสงสัยว่า สาวเพลงได้หย่ากับสามีตั้งแต่ตอนไหน เพราะจำได้ว่าเจ้าตัวแต่งงานไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กับแฟนหนุ่มนอกวงการที่คบหาดูใจกันมากว่า สิบหก ปี ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ ไทยรัฐบันเทิงก็ได้เผยข้อมูลว่า สาวเพลงหย่ากับสามีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา เนื่องจากจับได้ว่าฝ่ายชายนั้นมีผู้หญิงอื่น และที่ผ่านมาพยายามปรับความเข้าใจกันแล้ว แต่ก็ไม่เป็นผล จึงเป็นฝ่ายขอยุติความสัมพันธ์กับสามี รวมทั้งได้ยื่นฟ้องบุคคลที่สาม โดยคดีอยู่ในขั้นตอนของกฎหมาย